อาจารย์สัมพันธ์ สำนักสงฆ์บ้านใหม่สายรุ้งได้ออกเดินบิณฑบาตโปรดญาติโยมที่อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ระยะทางก็ไปกลับก็ต้องมีประมาณสัก 5 โลได้ จะต้องดูประมาณอีกทีหนึ่งว่าถึงไหน